อนิจจัง บ่เที่ยง มัน สัจจัง ไกร กลับเกิดพินพัง เงียมความ หลวงพ่อ พระครู ประภากรกิจโกศล ตนบุญกว้าง ยังบ่อยู่คืนค้าง หนาว นาน เจิญเต วดา เต ไทย โปรดได้ส่องหู เล็งหัน นำดวงวิญญาณอินคำอาภาทะโล ครูบา เจ้า ไต่ เต้าสู่สวรรค์ วิมาน บน เป็นเทวบุตรตน เอกอัน เสพสร้างเสวยผล หมดห่วงกังวล นา อินคำครูบา เจ้า สานุสิทธิศรัทธา นุ่มเท่า จักเสื่อมตาล จอม ตุกโศกไม่ ได้มาลายทายทอ เสวยสุขถาวร เมืองอมรเมฆฟ้า สาธุจนา ตุข้า ขอ ขมา มันได้ประมาทด้วยกายและวาจา มโนมนา พิคูลแบบเบา ขอดวงวิญญาณอินคำครูบาตั้ง เจ้า โอโปรดโปรดคุณนา ขอนิมนต์เครื่องข้า ย้ายขึ้นสู่ภาษา งามตา ตี ลูกศิษย์และศรัทธา ปากันแต่งสร้าง ตาน เป็นยานเล่นกว้างสู่เนรปาน แม่นปารมี ไปแก่กล้า ได้ไหวหน้ามาเกิดในโลกสงสาร ขอนิมนต์ดวงวิญญาณ มาเกิดตาเปลี่ยนสันฐาน แห่งห้อง มาเป็นเจ้าพี่ นายน้องทรงเสกปารมีธรรม ขอ ท่านครูบาเจ้าได้โปรดจ ดจำ มูลศรัทธา จะปฏิบัติตามกรรม ครูบา เจ้า สานุศิษย์ศรัทธาในเล่า จักอยู่กรรม ศาสนา บอดหา อะไร หอไตร วิหารหลวงสา ลา ตาเกวียนศรัทธา จะช่วยกัน เติมตุง วัดตาเกวียนควงคุ้ม เป็น อาราม โม ศรัทธา บ่พระมาแก้วเจ้าหนอตั้ง สาม จะช่วยกัน ปฏิบัติอาราม บ่มองมนเศร้า จะช่วยกันดูแล องค์เน้นเห็นเจ้า เหมือน ครูบายังอยู่เนินนาย ขอ ตั้งครูบา อินคำจะได้ห่วงหา จุงปงวางใจ ดังอา ศรัทธาตาเกวียนนั้น จักสมานสามัคคี ขอ ตั้งครูบาเจ้าไอ อินคำจุงโมทนาผลบุญ สายสี เธออยู่สุขสบายดี พ้นเวจี เอาไหม เธอตั้ง ครูบา ได้นั่งแต่ไกล อริยเมตไตร องค์ คำ คือได้เสวยสุข ตามบารมีธรรม ที่อินคำครูบา ได้สร้าง ได้เปล่า วาง จากกรรมหาย เวร คือได้อยู่สุขนอตาเพียง ตามบุญ ที่ได้ปั๊มเป็นปี มาหลายสิบปี จังนั้น เธอได้เสวยสุขนั้น คือพระนิพพานเถิด วันตามิ
พันเตสัพพังอาปาราทังคัมมาธัมเม
พัน
เต มยากตังปุญญังสา มินาอนุโมทิตัพพังสา มินากตังปุญญังไมหังตาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทา มิวันตามิพันเตสัพพังอาปาราทังคัมมาธัมเมพันเตมยากตังปุญญังสา มินาอนุโมทิตัพพังสา มินากตังปุญญัง หังตาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทา มิวันตา มิพันเต ได้เอาขันขึ้นเกณฑ์ที่แต่งภาษา
ความความ
และจะได้ความขันลงตติภาตติภาษานั้นนิมนต์นะครับหนึ่ง ขอตุลุงอย่าได้ห่วงข้องอะไร อนุญาตโตโหดอโหสิกรรม ตรงวัดตรงวาเกณฑ์แล้วความขันลงระวังสายบอกไฟน้อยนึงนะครับหนึ่ง ความขันลงที่แต่งภาษาและกลับที่รับรองนะครับ
สัพพัง
อัปปะราทังธรรมังธรรเมภันเต มยา ตังปุญญังสา มินาอนุโม ตัพพังสามินากตังปุญญังไมหังตาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทา มิ